อันนี้คือภาพท่านเจ้าคุณพระมงคลธรรมวัฒน์ วัดปากน้ำ ตำบลกุดลาด อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี หรือวัด หลวงพ่อเงิน 700 ปี ซึ่งท่านมรณภาพไป หลายปีแล้วนะครับ นี่คือพระธาตุนะครับ กระดูกของครูบาอาจารย์นะครับ ท่านมาวัดปากน้ำระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ท่านเจ้าคุณพระมงคลธรรมวัฒน์นะครับ ท่านต้องมาที่นี่นะครับที่ ใต้ชั้นล่างของ พระธาตุพนมจำลอง นะครับพระธาตุพนมจำลอง ซึ่งด้านล่างจะมี กระดูก ของท่านนะครับที่ได้ อัญเชิญไว้ ประดิษฐานไว้ที่ ตรงนี้เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหา ได้มีโอกาส มากราบไหว้บูชาและนึกถึง คุณความดีครูบาอาจารย์ นะครับ คุณความดีครูบาอาจารย์ ซึ่งจะมีภาพเก่าๆให้ท่านได้เห็นนะครับ ว่าสมัยที่ท่าน เป็นพระ สงฆ์นะครับท่านได้ถ่ายไว้ นี่คือ รูปภาพที่สร้างพระอุโบสถใหม่ๆซึ่งทหารอเมริกันนั้นได้มาช่วยสร้าง นะครับมาช่วยสร้าง ซึ่งต่อไปจะได้เห็น ภาพนะครับ ครูบาอาจารย์ นะครับ อันนี้คือภาพที่ถ่าย คู่หลวงปู่พรและท่านเจ้าคุณพระมงคลธรรมวัฒน์และก็อาจารย์มหามังกรปัญญาวโร นะครับซึ่งท่านก็ มาช่วยเปิดสำนักเรียนบาลีที่ วัดแห่งนี้ แล้วมาดูภาพที่ทหารอเมริกันที่ เข้ามาในช่วงที่ เกิดสงครามเวียดนามนะครับทหารอเมริกันนี้มาตั้งฐานทัพ ที่จังหวัดอุบลราชธานี แต่เนื่องจากว่าช่วงนั้นมีลำแสงพุ่งขึ้น ใส่เครื่องบิน ทหารอเมริกันนะครับ และก็ทำให้ฐานทัพนั้น อาจจะต้องเข้ามา ดูว่าวัดป่าพระพิฆเนศที่ขุดพบหลวงพ่อเงินในเวลาต่อมานั้น มีสิ่งใดเกิดขึ้นอยากรู้ว่าลำแสงที่เกิดขึ้นนั้น มี ศัตรูมาซ่องสุมที่ป่าตรงนี้หรือไม่อย่างไรนะครับแต่เมื่อทราบเบื้องต้น จากพระมงคลธรรมวัฒน์แล้วนะครับ ว่าน่าจะเกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ให้ ทหารอเมริกันทราบหลังจากที่ขับเครื่องบินผ่านมานะครับ แล้วเมื่อทราบเบื้องต้นแล้วทหารอเมริกัน ก็เห็นว่า น่าจะมีอะไรที่ น่าสงสัยอยู่อีก นะครับ ซึ่งก็เลยให้ ทหารฝ่าย Creation หรือว่าฝ่ายมวลชนสัมพันธ์ ของฐานทัพ นะครับ เข้ามาช่วยเหลือ เพื่อที่จะได้หาข้อมูลว่า สิ่งต่างๆนั้นเป็นอย่างไรจริงเท็จแค่ไหน แต่เมื่อเข้ามาผูกพันมาช่วยสร้างพระอุโบสถ ช่วยในด้านหินทรายต่างๆแล้ว ปรากฏว่า ไม่เจอสิ่งที่ ทหารอเมริกันสงสัยเลย นะครับ เป็นดังจริงเหมือนอย่างที่ท่านเจ้าคุณพระมงคลธรรมวัฒน์ได้พูดไว้นะครับว่า สิ่งต่างๆเกิดขึ้นด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งบุคคลทั่วไป ก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ว่า เป็นอย่างไรนะครับ หลังจากนั้นพ.ศ. 2515 นะครับพระมงคลธรรมวัฒน์ ท่านก็ได้นิมิตเห็น ชีปะขาวหรือว่าตาปะขาว นะครับมาบอกกล่าวว่า มีพระพุทธรูปที่สำคัญ ที่เขา ฝังไว้ ใต้ดินในป่าลึก ซึ่งเป็นป่าบริเวณวัดป่าพระพิฆเนศในปัจจุบันนี้ ให้ ขุดและก็อัญเชิญพระพุทธรูปดังกล่าวขึ้นมาไว้ข้างบนด้วย เนื่องจากเป็นพระพุทธรูปเกี่ยวข้องกับการสถาปนา เมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัย นะครับพระมงคลธรรมวัฒน์ท่าน ก็ ไตร่ตรองอยู่นานพอสมควร แล้วชีปะขาวหรือว่าเทวดาองค์นั้น ก็ยัง เข้านิมิตอยู่ตลอดเวลา จนเมื่อพระมงคลธรรมวัฒน์แน่ใจแล้วว่า สิ่งที่ ท่านนิมิตเห็นนั้น น่าจะเป็นจริงก็เลยบอกชาวบ้าน ให้มาช่วยกันขุดในพ.ศ. 2515 จึงเป็นปรากฏการณ์ที่ ได้อัญเชิญหลวงพ่อเงินขึ้น มาไว้ที่ วัดบ้านปากน้ำตำบลกุลาดอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี อันนี้คือที่ไปที่มา เบื้องต้นนะครับ ท่านที่ฟังอยู่ในขณะนี้นะครับอยากจะทราบประวัติชัดเจนอีกทีหนึ่งเชิญท่านมาที่ วัดปากน้ำ บุงสะพัง ตำบลกุลาดอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี หรือวัดที่ มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อเงิน700 ปี